พี่อาทิตย์ค่ะ พี่อาทิตย์
เอ้า สวัสดีครับน้องนี
อุ้ย พี่อาทิตย์
ตรงนี้ตากแดดตากฝนบ่อยแล้วครับ
แม้ยังไม่ทันไรก็เจอมุกเด็ดของหนุ่มณเดชน์เขาให้แล้วนะจอย ซึ่งงานนี้หนุ่มณเดชน์ก็ได้เคลียร์คิวทองพาสาวจอยดำคำของเรา ทัวร์สวนผลไม้เสด็จญาติที่จังหวัดจันทบุรีแบบ exclusive เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะมีฝนโปรยปรายลงมา แต่ทั้งคู่ก็บ่ย่านบุกสวนเงาะชนิดอย่าได้แคร์ฝนกันค่ะ
วันนี้ก็มาหาแฟนๆครับผมมาร้องเพลงมาแบบว่า entertain ให้กับชาวจังหวัดจันทบุรีที่สวนเสด็จย่าด้วยก็สนุกครับวันนี้มีเกมมาสนุกเล่นๆกันอะไรอย่างนี้ด้วย
มาทุกปีเปล่า
มาทุกปีนี้มาเป็นปีที่2ครับผม
อยากมีสวนเงาะหรือสวนผลไม้อย่างเงี้ยเป็นของตัวเองไหม
ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคือที่นี่ส่วนที่นี่ครับคือเขาไม่ใช้ยาฆ่าแมลงด้วย
โน
no สารเคมี no สารพิษ no ยาฆ่าแมลง
ไม่จริงอ่ะพี่ไม่เชื่อพี่ต้องลองว่าแบบสดจริงหรือเปล่า
ผมแกะให้กินเลย
อะไรเงี้ยต้องแกะ จะมาพูดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันก็ต้องแกะแล้วก็ป้อน ขนาดน้อยยังสดขนาดนี้แล้วคนป้อนจะสดขนาดไหนนะ
เดินไปกินไปมีความสุขจุงเบยเลยนะสาวจอย มากินผลไม้ถึงสวนเสด็จญาติทั้งที จะมีแค่เงาะก็ยังไม่ฟิน งานนี้หนุ่มณเดชน์ก็ยังพาสาวจอยไปดูผลผลิตของทุเรียนเมืองจันทร์ซะด้วย ขอบอกว่ามันใหญ่มาก
นี่ทุเรียนนะครั้บผม
โอ ย นี่เก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
มันเบลอเฮิ่มมากครับ
นี่เพิ่งตัดสดๆเลยนะ
ใช่ครับ
นี่โอ้โหเตรียมพร้อมให้พี่สุดฤทธิ์
นี่แหละฮะ ลูกนี้ครับ ไม่หนักครับ พี่ชายลองถือไหมครับ
ไม่
ระวังเท้านะครับ
ดีกว่า เต็มอิ่มไหมวันนี้
วันนี้สนุกมากครับสนุกกับแฟนๆแล้วมาสนุกกับผลไม้อร่อยๆแบบนี้อีกจริงๆแล้วผลไม้ไทยมีเยอะมากๆมีแบบว่าหลากหลาย ชนิดหลากหลายพันธุ์
ใช
ก็อยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมา
่
ช่วยเหลือตรงนี้ด้วยช่วยเหลือเกษตรกรไทยด้วยช่วยเหลือเศรษฐกิจไทยด้วยอย่าลืมนะครับผม
ค่ะ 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 นี่
รักเมืองไทยรักผลไม้ไทยครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
ที่มากับดาวกระจายกับพี่จอย
ใช่ครับผม
ฟิน
มากันหลายคนพี่
<laughs>